เอาใหม่สวัสดีครับทุกคน
เอาอย่างเงี้ย
เอาอีกแล้ว เติมน้ำมันอยู่นะครับตอนนี้เติมน้ำมันที่ปั๊มเดี๋ยว เดินทางไป ที่ โอเคนะครับ
ยัง
แลกแต้มสะสมแต้มนะครับ สะสมแต้มด้วย ครับผมกำลัง เติมที่ปั๊มพีทีนะครับสะสมแต้มด้วยนะครับทุกคนได้แต้ม
เบอร์ค่ะ
097
097
001
001
3783
378
ครับ ทุกคน มาครับ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งครับโอเคขอบคุณครับ ปิดกระจกนะครับ มาทุกคน เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ
หืม
พอดีถือกล้องแบบนี้ทุกคนผมไม่ได้เอาขามานะครับ ลืมครับทุกคนขึ้นรถมาเลยลืมเลย สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีปีใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ วันหยุดนะครับทุกคนปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทาง กลับบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัยดีนะครับทุกคนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทำอะไรก็สมปรารถนาคิดหวังสิ่งใดก็ เฮงๆรวยๆครับตลอดปีตลอดไปนะครับเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับทุกคลิปนะครับทุกคนและเป็น FC คอยมีคอมเมนต์มีโทรเข้ามาปรึกษาโทรเข้ามาได้ครับผมยินดีให้คำปรึกษายินดีให้ข้อมูลรายละเอียดทุกอย่างนะครับทุกคน ก็ ตอนนี้ก็ หมดแล้วครับ <laughs> ผมจะซื้อมาขายไปนะครับคัดรถมาทีละคัน2คันนะครับถ้าสภาพสวยๆนะครับทุกคนผมเก็บผมทำรายละเอียดให้พร้อมใช้เลยตอนนี้หมดนะครับเดี๋ยวเริ่มปีใหม่ครับผมจะคัดรถใหม่นะครับคัดรถหาใหม่ เลือก สวยๆนะครับพร้อมใช้ให้เพื่อนๆ FC ได้เอาไปใช้งานกันจบๆนะครับทุกคน อาจจะ <laughs> พอดีไม่ได้เอากล้องมาก็มองเหลือบๆทางนิดนึงครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับทุกคนค่าสวัสดีปีใหม่นะครับผมก็สิ้นปีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ เพื่อนๆ FC มากๆเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็จะเดินทางไปที่ บิ๊กซีสระแก้วนะครับก็เป็นวันเกิดแฟนด้วยนะครับผมก็จะพากันไป หาอะไรกินหน่อยนะครับทุกคน เขินครับเขินแม่บ้านเขินครับไม่เคยออกกล้องนะครับไม่ค่อยออกกล้องเท่าไหร่มีแต่ผมนะครับ ผมไม่เขินครับ ผมชอบ ครับชอบทำวิดีโอนะครับ <laughs> ให้เพื่อนๆ FC ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นอะไรกันมากนะครับ แต่นี่ก็ได้เห็นหน้านะครับแล้วครอบครัวลูกสาว2คนนะครับ จะได้เห็นหน้าเห็นแต่ในคลิปในรีวิวนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ได้เห็นหน้าแล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับ แล้วก็มีคลิปที่ผมไปเที่ยวจันทร์นะเนาะจะได้เห็นหน่อยหนึ่งตอนนั้นเรื่องการจับกล้องผม หรือถ่ายกล้องมันจะภาพมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ทำคลิปยาวๆนะครับ ทุกคน โอเคเดี๋ยวจะยาวไปเนาะก็สวัสดีสวัสดีอีกรอบนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนก็จะมีรถหลักหมื่นสวยๆมาให้ทุกคนได้ เลือกได้รับชมเอาไว้ใช้งานนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย